สวัสดีค่ะ เจอกันที่ Corner Tarot อีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน หัวข้อในวันนี้ของเราก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยสอดส่อง คอยปกป้องดูแลคุณอยู่ มีท่านไหนบ้างนะคะ และท่านช่วยในเรื่องใดนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูพลังงานของเพื่อนๆ ทุกๆคนเจ้าของคลิปในวันนี้นะคะ การดูไพ่ทาโร่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องดูแลคุณก็คือพระแม่อุมา พระแม่ ลักษมี นะคะ ที่คอยปกปักรักษาคุณอยู่ณขณะนี้นะคะ The High Priestess ขึ้นมา ท่าน คอยสอดส่องปกป้องดูแลคุณอยู่ เสมอมาเรื่อยๆนะคะทุกคน แล้วก็มัน มันจะมีความลับอะไรบางอย่างอยู่ในใจของคุณอยู่นะตอนนี้นะ พลังงาน แล้วก็มีท่านยมราชท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท่านยมราช ท้าวเวสสุวรรณคอยปกป้องดูแลคุณอยู่เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ นำความสำเร็จมาสู่คุณณปัจจุบันนี้นะคะ ท่านจะเกื้อหนุนในทุกๆด้านเลย และก็มี นอกจากพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาแล้วก็มีพระแม่โพสพด้วยนะคะทุกคน พระแม่โพสพเป็น เป็นท่านที่แบบ ส่งเสริมทางด้านความอุดมสมบูรณ์ให้กับตัวคุณนะ ความอุดมสมบูรณ์ความเป็นอยู่ ที่ดีนะคะ รากฐานที่ดีที่มั่นคง คุณจะไม่ขาดแคลนเลย แล้วก็อื่นๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอื่นๆอีกมากมายที่ อยู่ณสถานที่ที่คุณอยู่นะคะ หรือเป็นที่บ้านที่ทำงานหรือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่ในใจอยู่ณขณะนี้มีมีหลายองค์หลายท่านมากๆนะคะคือคือ คือไม่ได้ไม่ได้เจาะจงเฉพาะท่านใดท่านหนึ่งก็คือมันคล้ายๆว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบจักรวาลนี้ ทุกๆท่านเลยเป็นการรวมพลังงาน ของทุกๆท่านที่คอยปกป้องสอดส่องดูแลคุณอยู่ณขณะนี้นะคะ เอ่อส่วนพลังงาน ที่เปิดมาทั้งสี่ใบนี้ นอกจากที่จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ได้บอกไปแล้วที่ปกป้องดูแลคุณอยู่ท่านก็ยังจะสื่อถึง เอ่อ ความมั่นใจให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมี เชื่อในสัญชาตญาณภายในของตัวเองนะคะ ในไม่ช้านี้อะไรที่มันเป็นมันเป็นความลับ ที่อยู่ในใจของคุณมันจะถูกเปิดเผยออกมานะคะ มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ คุณจะมี คุณจะมีการดาวน์โหลด ข้อมูลใหม่ๆ มีการดาวน์โหลด ทางด้านจิตวิญญาณ ที่มันจะต้องมีการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นการโละ โละของเก่าทั้งหมดเลยอะทุกคน พลังงานของเพื่อนๆในวันนี้นะ อะไรที่มันเป็นของเก่า เป็นสิ่งเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ เป็นอดีตที่ผ่านมา คือ คือมันจะถูกโละ ถูกลบ ถูกล้างไป จนหมดสิ้นเลย เหลือแต่ความอุดมสมบูรณ์ เหลือแต่ ก็คือมัน มันจะมีสิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับ อย่างต่อเนื่องเลย มัน มันจะมีสิทธิพิเศษใหม่ๆอ่ะ ก็คือ คือของเก่ามันถูกโละไปแล้วอ่ะ คุณเหมือน คุณเหมือนจะ จะมีการตัดสินใจที่แบบ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้น มีรายได้เพิ่มมากขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะ มัน มัน มันสื่อถึงความสุขสบายของคุณจะมีมากขึ้นน่ะ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ เจ็ดถ้วยที่ขึ้นมานะ คุณ คุณมีทางเลือกแบบมากมายเป็นอย่างมากนะ คุณสามารถเลือกได้ สามารถเลือกเส้นทางทางด้านอาชีพการงานการเงินของคุณได้ แม้แต่ความฝันที่คุณกำลังฝันอยู่ณขณะนี้ คุณก็สามารถเลือกให้เป็นโอกาสที่จะมีความสำเร็จได้นะคะ มันเป็นโอกาสที่ดี เป็นโอกาสดีๆเข้ามา มันเป็นโอกาสแห่งความอุดมสมบูรณ์นะทุกคน คือไพ่ ไพ่เมเจอร์ขึ้นมาตั้งสามใบอ่ะ คือโดดเด่นมากๆ พลังงานแบบแรงนะ พลัง พลังงานแบบแรงมากๆ ก็คือแรงนะที่นี้ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นด้านลบนะ มันแรงในเรื่องพลังบวก พลังบวกที่คุณจะได้เจริญเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ คุณจะได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม คุณจะมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะในช่วงนี้ มีโอกาสทางเลือกให้คุณได้เลือกอย่างมากมาย ทีนี้ไปดูกันเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องดูแลสอดส่องคุณ ท่านจะให้อะไรคุณบ้างนะคะ ท่านจะคอยส่งเสริมในเรื่องของรายได้นะ เหรียญขึ้นมาเนี่ย หกเหรียญขึ้นมาเนี่ยก็เป็นแบบเหมือน เหมือนท่านจะส่งเสริมให้คุณมีการใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องนะ ไม่ขาดสาย เพราะว่าหกเหรียญที่ขึ้นมาเนี่ย มันเป็น มันเป็นในลักษณะที่ได้มาจ่ายไป ก็คือจ่ายไปในลักษณะนี้ก็คือคุณช่วยทำบุญน่ะ มันเหมือนว่ารายได้ที่คุณมา มันจะไปเกื้อหนุนบุญกุศล ให้กับบุคคลอื่นได้มีอยู่มีกินมีใช้ และสิ่งสิ่งนั้นมันก็จะเป็นผลบุญตอบแทนกลับมาหาตัวคุณได้มีกินมีใช้อย่างต่อเนื่องเช่นกันนะคะ นี่ก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้ประทานให้คุณนะ ให้ได้คุณให้คุณได้มีเงินใช้อย่างไม่ขาดสายเอาว่าง่ายๆ อย่างนั้นเลยนะคะ อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเหมือนอัศวินที่คอยปกป้องดูแลคุณจริงๆนะทุกคน คือท่านแบบ ท่านแบบ อืม เหมือนอัศวินที่ ที่คอยช่วยเหลือคุณน่ะ ทางด้านการงาน ด้วยนะ มันจะเป็นลักษณะของไม้เท้าอ่ะ ก็คือ คือไพ่งานขึ้นมา คุณ คือท่าน จะให้งานกับคุณใน ในเนื้องานที่ ที่ในลักษณะเป็นการมอบพลังให้แก่คุณอะ เออ ท่านจะมอบพลังก็คือท่านจะเติม power ให้กับคุณนะ ได้มีพลัง ได้มีความมุ่งมั่นในตัวเองในการทำงาน และก็ไม่ใช่แค่เรื่องการทำงานท่านก็จะมอบพลังให้ตัวคุณได้มีจิตใจในการมองโลกในแง่ดี ทำให้คุณได้เป็นบุคคลที่ทันต่อสถานการณ์ทันต่อเอ่อเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงต่างๆทำให้คุณได้มีสภาพ สภาพคล่อง ในการทำงานให้คุณได้มีสภาพคล่องในการใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาบ่งบอกว่าท่านก็ยังสามารถปกป้องดูแลสุขภาพของคุณด้วย หากมีอาการป่วยออดๆแอดๆของคุณณตอนนี้คุณก็จะรู้สึกว่า คุณดีขึ้น นะที่ผ่านมาอาจจะเจ็บ ปวดหลังปวดเอวปวดขาเล็กน้อยนะคะก็จะ ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้อาการของคุณจะดีขึ้นเพราะว่าท่านจะ คอยช่วยเหลือว่า ไม่ว่าจะเป็นในทุกๆด้านน่ะทุกคนคือไพ่ออกมาดีมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการใช้จ่ายเรื่องสุขภาพ อะไรเงี้ยคือฉันท่านคอยช่วยเหลือทุกอย่างอะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือท่านจะคอยช่วยเหลือคุณว่า จัดไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าสายตาเอียง อืมท่านจะคอยช่วยคุณ ว่าสิ่งไหนควรทำและไม่ควรทำนะจะช่วยให้คุณได้มีการพัฒนาศักยภาพศักยภาพของตัวของคุณอยู่เสมอๆเลยนะ แล้วก็แล้วก็ Page of Wands ท่าน นอกจากจะมอบพลังมอบ power ให้กับตัวคุณแล้วท่านก็ยังจะมอบพรสวรรค์ที่ที่มันสร้างสรรค์ให้กับตัวคุณนะคุณจะได้ความรักที่มันเติมเต็มอย่างมากในช่วงนี้เพราะว่าความ abundance ในตัวของคุณน่ะมัน มันมี มันมีเยอะมากนะช่วงนี้คือคือจะมันจะมีความสมดุลความสุขสมบูรณ์ความสุขสบายอย่างพร้อมพรั่งนะหากช่วงนี้ ช่วงนี้ของคุณ รอคอยอะไรอยู่คุณก็จะได้รับข่าวดีนะคะท่านจะเกื้อหนุนให้ สิ่งสิ่งนั้นสิ่งที่คุณปรารถนาเป็นจริงขึ้นมาที่สามารถจับต้องได้นะคะมันเป็นข่าวดีเป็นเรื่องดีๆอะ เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะไม่ว่าคุณจะรอคอยในสิ่งไหนอยู่ก็ตามนะคะส่วนในเรื่องการเงินไพ่ใบนี้ขึ้นมาบ่งบอกว่าการเงินของคุณราบรื่น มากขึ้นนี่ไพ่ล้อกันมากเลยนะทุกคนเปิดมาทั้งสามใบเนี่ย นะ ก็คือ มันจะไม่สะดุดเลยคุณจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดตลอดเวลาถึงแม้คุณบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกขาดบ้าง มันก็จะมีมาเติมเต็มให้คุณอยู่เรื่อยๆนะคะในเรื่องของรายได้ นะ ไปดูต่อกันเลยนะทุกคนว่าท่านจะช่วยเหลืออะไรปกป้องดูแลของคุณ ท่านจะช่วยเหลือปกป้องดูแลคุณอะไรอีกบ้างนะคะ ลิ้นพันเลยขออภัยด้วยนะคะ เอ่อ หกไม้เท้าขึ้นมา ไพ่ไม้ขึ้นมา ท่านจะช่วยให้คุณได้ประสบความสำเร็จกับชัยชนะ นะคะไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไรก็ตาม นะ เอ่อไม่ว่าจะเป็นในด้านเรื่องความรักการงานการเงินสุขภาพและจิตวิญญาณ คุณจะรู้สึกว่ามันมาพร้อมกันน่ะ นะ ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักสุขภาพ และก็จิตวิญญาณ ทุกอย่างจะมาพร้อมกันแบบแบบสมดุลมากๆคุณจะได้รับ ความสำเร็จ ทุกๆอย่างที่ ที่คุณได้วางแผนเอาไว้ที่คุณได้ตั้งใจเอาไว้ที่คุณได้มุ่งมั่นฝ่าฟันพยายามทำ อยู่มาเรื่อยๆเนี่ย ทุกอย่างมันจะสำเร็จค่ะทุกคน ทุกอย่างมันจะสำเร็จ พลังงานดีมากๆอ่ะพลังงานดีที่สุดเลย นะ เหมือน เหมือน เหมือนตัวคุณได้ปลุกให้ตื่นอ่ะ เหมือนตัวคุณได้ถูกปลุกให้ตื่น Temperance ติดมาสองใบเลยอ่ะทุกคน Temperance แล้วก็ Hermit พระแม่คงคาก็มา พ่อแก่พระฤาษีก็มีนะคะ นี่สิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องดูแลคุณน่ะ แบบ คือท่านมาพร้อมกันแบบเยอะมาก คุณอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะทุกคน แต่คุณสามารถสัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากท่านเหล่านี้ได้นะคะ เพราะว่าคุณก็มีมีเซนส์มีญาณสัมผัสพอสมควรนะ ถ้าถ้าคุณได้เดินทางมาสายนี้นะ เจ้าของคลิปน่าจะเข้าใจในเรื่องนี้นะคะ ท่านพระแม่คงคาพ่อแก่พ่อพระฤาษีเนี่ยก็จะช่วยให้คุณได้มีชีวิตที่แบบเป็นสุข เป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้นน่ะ จากสุขอยู่แล้วก็จะสุขสุขยิ่งยิ่งขึ้นน่ะทุกคน เพราะว่าท่านจะช่วยชโลมชีวิตของคุณให้แบบร่มเย็นน่ะ เหมือนดั่งสายน้ำอ่ะ แล้วท่านก็จะมอบแสงสว่างที่มันที่มันสดใสให้กับคุณอยู่เสมอๆนะ เห็นไหมท่านถือไม้เท้าที่มีโคมไฟส่องสว่างด้านหลังก็คือแบบ ก็คือมันมันไม่มืดมิดอีกต่อไปอ่ะ The Hermit บางสำรับก็จะเป็นในเวลากลางคืนใช่ไหมทุกคนจะโพล้เพล้ใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าใบนี้มันมันเจิดจรัสมันส่องสว่างอ่ะ คุณจะมีความสว่างสว่างทางจิตใจเพิ่มมากขึ้นนะ สุขมากขึ้น หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยใบนี้ ท่านก็อยากจะบอกว่านะทุกคนเหมือนไพ่ใบนี้ คุณขออะไรไว้อะท่านก็จะให้ตามที่คุณขอเลยอะหนึ่งถ้วยที่ขึ้นมานะ เวลาที่คุณกรวดน้ำขอพร คุณขออะไรไว้เอาไว้นะ คุณก็จะได้ดั่งดั่งใจปรารถนาอย่างแน่นอน คือท่านจะมอบความรักที่บริสุทธิ์ให้กับคุณน่ะ มันเป็นพรพรอะไรที่คุณที่คุณขอ แต่ว่าคุณไม่ได้ขอพร่ำเพรื่อ คุณไม่ได้ขอเพื่อตัวเองแค่แค่คนเดียวอะแต่คุณขอในสิ่งที่คุณขอคุณขอเป็นพลังงานโดยรวมอะไม่ใช่แค่ตัวเองอะแต่เพื่อคนอื่นด้วยนะ ท่านก็เลยประทานพรสิ่งสิ่งนี้ให้คุณ มันเป็นมันเป็นความรักจากท่านน่ะ มันเป็นความรักจากเบื้องบน มันเป็นความรักจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบไม่มีเงื่อนไขกับคุณเลย ท่านจะมอบความรักที่แบบไม่มีเงื่อนไขให้กับคุณอยู่เสมอๆอยู่ตลอดเวลาซะด้วยนะทุกคน หากว่า ท่านใดที่มาเจอคลิปนี้ หากว่าในสิ่งที่คุณขอนะ นอกเหนือจากเรื่องทางจิตวิญญาณ โดยส่วนรวมแล้วเนี่ย ถ้าส่วนตัวคุณอยากจะขอบุตรขอบริวารเนี่ย คุณก็จะได้สมดังปรารถนา นะ ของานอาจจะรองานอยู่ คุณก็จะได้งาน ขอเงิน คุณก็จะได้เงิน คุณจะมีอิสรภาพทางการเงินมากขึ้นนะคะ หากว่าคุณขอในเรื่องเงิน นะ แต่อีกในหนึ่งไพ่ใบนี้ขึ้นมาท่านก็อยากจะสื่อความหมายกับคุณว่า เอ่อ เวลา คุณกรวดน้ำ คุณก็อุทิศส่วนกุศลให้แก่ เอ่อ ทุกๆสรรพสิ่งด้วย แล้วคุณจะได้สมดั่งใจสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะ ว้าว นั่นไงสิ่งที่คุณขอมาแล้ว คุณขอเรื่องเงินอยู่ใช่ไหม มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินน่ะ ถ้าเก้าเหรียญขึ้นมา มันรวมทุกอย่างเลยอะ คือ คือไพ่แบบ คือไพ่แบบพลังงานเดียวกันเลยอะทุกคน แต่แต่ละใบที่ขึ้นมาน่ะ คือแบบ ส่งพลังงานเดียวกันเลยอะ มันเป็นพลังงานบวกทั้งนั้นน่ะ มันเป็นพลังงานความอบันดาลน่ะ ความสุขสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสุข เรื่องจิตวิญญาณ คุณจะมีอิสรภาพในทุกๆอย่าง นะ คุณจะมีอิสรภาพในการใช้จ่ายใช้สอยทุกๆอย่างเลย นี่ เดอะซัน แวบๆขึ้นมาใต้สำรับนะคะทุกคน ก็คือมันเป็นความสำเร็จนะทุกคน ไพ่แบบ อื้อหือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรความสำเร็จให้คุณกับทุกๆด้านเลย ไม่ได้อวยจริงๆนะทุกคน ไม่ได้อวยจริงๆ พูดตามหน้าไพ่จริงๆนะ ขอน้อมรับพลังงานบวกกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับเจ้าของคลิปในวันนี้นะ คุณแบบ คุณโดดเด่นน่ะ ในเรื่องของความอบันดาลน่ะ ทั้งนี้มันก็เกิด ต่อเนื่องขึ้นจากว่าคุณ คุณมีสุขจากภายในก่อน แล้วคุณไม่ ไม่เป็นคนที่แบบ พูดยังไงอะ คุณไม่ได้เห็นแก่ตัว คุณไม่ได้ขออะไรทุกๆอย่างเพื่อตัวเองอะ แต่คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อส่วนรวมด้วย คุณไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนน่ะ คุณจะเห็น เอ่อ คุณค่าของบุคคลรอบข้าง คุณค่าของบุคคลในครอบครัว คุณค่าของคนที่คุณรู้จัก คุณค่าของคนที่คุณมีปฏิสัมพันธ์ด้วยบน คือบนโลกใบนี้เลยอะ คุณมีความรู้สึกดีๆ คุณมีพลังงานที่มันเป็นบวกอะ คุณ คือคุณเป็นบุคคลที่ให้จากภายในอะแล้วแล้วสิ่งที่คุณขอไปอะ ท่าน ท่านรับรู้ได้ และท่านก็ประทานพรสิ่งสิ่งนั้นให้คุณ มีแต่ความสำเร็จจริงๆค่ะทุกคนมีแต่พลังงานบวกจริงๆ อืม ท่านอยากจะแนะนำอีกสักเล็กน้อยนะคะเพิ่มเติมก็คือว่า ให้คุณได้ ละทิ้งอดีตเก่าๆความคิดเก่าๆเหมือนไพ่พลังงานที่เกิดขึ้นมาในตอนแรกอะ ให้คุณละทิ้งไปนะคะ Six of Pentacles ขึ้นมาเป็นใบที่สองเลยขนาดไพ่คนละสำรับนะทุกคนแต่ว่าในเรื่องของหน้าไพ่เนี่ย ของคำแนะนำเนี่ย คือให้คุณปรับ balance อะปรับ balance ตัวเองของคุณให้ดีไม่ว่าจะเป็น ถึงแม้คุณจะมีครบทุกอย่างนะแต่ว่ามันจะมีมันจะมีรอยรั่วบางอย่างที่ทำให้คุณได้ มีอาการเจ็บป่วยทางร่างกายบ้างเล็กน้อยนะคะเนื่องจาก คุณได้ทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างด้วยตัวเองมากจนเกินไปนะคะภาระหน้าที่มันมันมันหนักอึ้งมากเกินไปท่านก็อยากจะให้คุณได้พักผ่อนบ้างนะคะปรับสมดุลในร่างกายของตัวเองบ้างแล้วก็พยายามละ โละของเก่าๆออกให้หมดเลยนะคะคุณขออะไรคุณก็จะได้อย่างนั้นเลยถ้าคุณ ปรับพลังงานลบๆออกจาก ตัวคุณได้หมดสิ้นแล้วนะคะ สิบดาบขึ้นมาเนี่ยท่านบ่งบอกว่าให้คุณได้พักผ่อนบ้างดูแลตัวเองบ้างนะคะทุกคน ปรับสมดุลในร่างกายของตัวเองให้ดีนั่งสมาธิสวดมนต์นะแล้วร่างกายของคุณก็จะดีขึ้น หรือว่าฝึกหายใจลึกๆยาวๆก็ได้นะคะทุกคนนี่นี่เป็นคำแนะนำเพิ่มเติม นะคะก็ไม่มีอะไรมาก นอกจากนี้นอกจากที่จะ ปกป้องดูแลคุณให้ได้เจอแต่สิ่งดีๆความรู้สึกดีๆนะท่านก็จะมอบพลังงานดีๆให้กับคุณแบบนี้อยู่เรื่อยๆเสมอเลยนะคะทุกท่าน พูดมาแป๊บเดียวก็จะยี่สิบนาทีแล้วทุกคน นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะคะทุกท่านสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ